ສະບາຍດີເພື່ອນໆເນາະ ຄລິບນີ້ເຮົາຈະມາສອນປົດລັອກ Gmail ເນາະ ຫຼືວ່າປົດລັອກອ່າ Google Account ຫຼືວ່າປົດລັອກອີເມວເນາະ ຫຼືວ່າ bypass ຂອງ
บายพาสรุ่น Realme C หนึ่งหนึ่ง เนาะ C สิบเอ็ด นี่นะ Realme เนาะ
ວິທີການ bypass Oppo ຫຼືວ່າ Redmi เนาะ ຫຼັກໆເລີຍເນາະ ຖ້າວ່າລຸ້ນເກົ່າໆ ໃຫ້ເຮົາກົດອ່າລອງປ່ຽນພາສາກ່ອນ ເອົາພາສາອັງກິດເນາະ ດຽວຄົນຈະງົງ ດຽວຄົນມີຄົນຕ່າງປະເທດເບິ່ງບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາລາວ ຄລິກອ່າ emergency call ຫຼືວ່າໂທສຸກເສີນ ຖ້າວ່າລຸ້ນທີ່ມັນງ່າຍໆ ກົດໂຄດລັບເນາະ ดอกจันสี่เหลี่ยม แปดหนึ่งสาม สี่เหลี่ยม ກົດໂທ ຖ້າມັນຜ່ານມັນຈະຜ່ານເລີຍເນາະ ແຕ່ອັນນີ້ມັນເປັນລຸ້ນໃໝ່ໆ ມັນກໍຈະບໍ່ຜ່ານເນາະ ມັນຈະ error ບໍ່ໄດ້ ຖ້າວ່າໜຶ່ງສອງລ່ະ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເນາະ ສະນັ້ນບໍ່ບໍ່ໄດ້ນະ ສະນັ້ນວິທີການປົດ bypass ເນາະ ລຸ້ນນີ້ ອ່າຈະຄລິກໄປໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ ຄລິກໄປກ່ອນເນາະວ່າມັນຈະຕິດລັອກ Gmail ບໍ່ ມາໃນນີ້ຕ້ອງເຊື່ອມ Wi-Fi ຖ້າບໍ່ເຊື່ອມມັนມີ skip คลิก skip ได้บ่ skip บ่ได้เนาะ มันเพราะว่ามันจะติดอยู่ มันจะบังคับให้เราเชื่อม Wi-Fi ฉะนั้นก็ต้องเชื่อม Wi-Fi ใส่รหัส Wi-Fi แป๊บนึง ใส่แล้วก็คลิกจอยไปเดี๋ยว connect ไปเนาะ รอมันเชื่อม รอแป๊บนึง เดี๋ยวมันขึ้นมา next คลิก next ไป next ไป รอแป๊บ เอา next ไปเนาะ อ่ามันเด้งมาหน้านี้คลิก do not copy รออีกรอบ อ่ามาในหน้านี้ติด Gmail เห็นบ่มันบ่มีกดข้ามหรือว่า skip ในนี้เนาะแสดงว่าติด Gmail เราจะกดไปต่อบ่ได้เห็นบ่เพราะว่าเราบ่จักอีเมลเนาะถ้าว่าเราจักเขาก็ป้อนเลยเนี่ยก็ย้อนบ่จักฉะนั้นเราบ่จักเราต้อง bypass ใช้วิธีการ bypass เนาะหรือว่าปลดล็อกมันเนาะหลักการ bypass เนาะทุกเครื่องเนาะก็ต้องกดย้อนมาก่อนเนาะเสร็จแล้วกดย้อนมาเนาะอ่าหลักการ bypass เลยเนาะหลักๆเลยเนาะเราต้องหาวิธีเข้า Google เนาะเพื่อไปหาช่องโหว่หรือว่าบัตรมันเข้า Google เพื่อไปใช้ในการ bypass เนาะเราจะใช้วิธีใดในการเข้า bypass มันก็มีหลายแบบหลายวิธีเนาะอ่าอันดับแรกเลยเราเลื่อนมาในหน้า Wi-Fi เนาะถ้าว่าท่านผู้ชมอยู่ในหน้าอื่นให้เลื่อนมาเนาะมาในหน้า Wi-Fi Oppo Vivo หรือว่า Oppo Vivo Realme รุ่นทุกรุ่นเนาะหลักๆเลยเขามักจะเลื่อนมาในหน้า Wi-Fi แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่าเพิ่ม Network เนาะ Add Network คลิกเข้าไป มาในเทิงนี้เราจะพิมพ์มั่วๆลงไป พิมพ์หยังก็ได้เนาะแล้วก็คลิกข้างคัดลอกมันเนาะ อ่าโชว์สังเกตคำสั่งมันโชว์ขึ้นมา มันมีคำว่า search search บนเว็บบ่ถ้าว่า search บนเว็บก็คลิก search เนาะมันจะเด้งไปหน้า Google เนาะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ถ้าว่าบ่ได้เนาะวิธีการให้มาเบิ่งสังเกตในนี้เห็นบ่ vivo Oppo แล้วก็ Realme เนาะมันจะมีรูปไมโครโฟนเนาะอ่ะจะลองคลิกออกก็ได้เนาะได้บ่คลิกรูปไมโครโฟนเนาะเชื่อมเน็ตนะคลิกไมโครโฟน มันจะแจ้งเตือนกันมาในนี้ให้เลือกปฏิเสธเนาะหรือว่า deny เนาะหรือว่า deny อีกอะไรคนจะอ่านเลือกปฏิเสธตัวลุ่มนะ อย่าคลิกยอมรับคลิกปฏิเสธ คลิกอีกรอบ ให้เลือกตัวสุดท้ายเนาะ deny and do not uh ask again บ่ยังคลิกเข้าไปเนาะคลิกอีกรอบเนาะบัดนี้คลิกมันจะโดโชว์มาเนาะนี่เห็นบ่มันจะกินมาเฮาคลิกยอมรับหรือ allow เห็นบ่เฮาคลิกตัวนี้มันจะเปิดเบราว์เซอร์ลองเบิ่งนะคลิกเข้าไปเด้มันจะเปิดตัวนี้ขึ้นมาเนาะให้เฮาใช้วิธีการเข้าไปค้นหาแอปเนาะเข้าไปในนี้อ่าคลิกเห็นบ่กี้นี้เนาะมาในนี้เนาะเลือกอ่าตัวนี้เนาะสิทธิ์เนาะหรือว่าภาษาอังกฤษเป็น permission บ่คลิกแล้วก็คลิกไปที่ค้นหาเนาะแล้วก็พิมพ์หา หลังจากนี้ก็พิมพ์หาสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นเราจะหา setting ได้บ่ setting ถ้าว่าไผเข้าเว็บแบบแบบนี้บ่ได้ล่ะอ่ะยกตัวอย่างเนาะถ้ารุ่นนี้เนาะของเรานี่เป็น Realme C สี่สิบเอ็ด นะวิธีการเข้ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่าเนาะมาในหน้าทบิดนี่นะถ้าว่าไปอยู่หน้าได้ก็อย่าเนาะมาในหน้าทบิดปุ๊บแล้วคลิกไปอีกบานหนึ่งคลิกไปเนาะมันสังเกตในหน้านี้ Term of Service เนาะสังเกตในนี้มันจะมีคำว่า Privacy Policy เนาะคลิกเข้าไปเชื่อมเน็ตแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนไปมาหาลิงก์เนาะหาลิงก์ที่มันเป็นตัวเขียวๆสีเขียวๆมันเป็นลิงก์ที่ในการนำทางให้เรากดแล้วมันจะเด้งไปเปิด Google ให้เรานะเนาะเกินว่าช่องโหว่ประมาณแบบนี้ให้ลองกดเบิ่งได้บ่อ่าบ่ได้ตัวนี้เนาะคลิกย้อนมาเลื่อนไปเต็กๆมันจะมีลิงก์ช่องโหว่นี่ๆๆประมาณนี้เห็นบ่ท่านผู้ชมสังเกตในนี้มันจะเป็นลิงก์เปิด Google เนาะเปิดอ่าเบราว์เซอร์เนาะมันมี Safari แล้วก็ Safari โอ เอส แล้วก็ iOS แล้วก็ macOS แล้วก็ Google Chrome แล้วก็ Mozilla แล้วก็ Microsoft Edge แล้วก็อย่างต่างๆเนาะฉะนั้นวิธีการเฮาก็คือเฮาจะมากดลิงก์เพื่อเปิดเบราว์เซอร์ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Google Google Chrome เนาะเพราะว่า Android เฮาจะใช้ Google Chrome ถ้าว่าเปิด Google Chrome บ่ได้ก็ลองคลิกลิงก์อื่นได้เนาะบ่เสียหายหยังเฮาจะเปิด Google Chrome คลิกเข้าไปคลิกให้มันถึกนะฮะเออมาแล้วเนาะคลิกยอมรับป่านนี้คลิกยอมรับเห็นบ่เห็นบ่คลิกเข้าไปเนาะยอมรับก่อนให้มัน click to add bookmark เนาะแตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะตัวเทิงนี่เนาะแล้วก็พิมพ์เนาะพิมพ์ชื่อเว็บที่เราต้องการจะเข้าอย่างเช่นเราอ่าเคยสอนผ่านมาก็คือเว็บ at adrom dot com เนาะที่เขาเคยสอนตลอดเนาะนับตั้งแต่คลิปแต่ สองสาม ปีก่อน อ่า adrom dot com slash bypass แบบนี้เห็นบ่ตัวเทิงนี่เนาะ adrom dot com slash bypass มันถึกนะ คลิกเข้าไปเนาะ นี่มันจะเด้งหน้าเว็บตัวนี้ขึ้นมาให้เราเนาะลองเลื่อนเบิ่งก่อน อ่าเว็บนี้มันก็เป็นมันเป็นการเว็บบายพาสนั่นล่ะเราสามารถเข้าได้หลายวิธีเนาะไปจากเบิ่ง setting อ่ะยกมาก็อย่างเช่นจะเข้า setting ก็มาในนี้คลิก setting มันเนาะคลิก open มันก็จะพาเขาเอาไปเบิ่งรุ่นของเราเป็นรุ่นหยังล่ะ about phone นี่ Realme C สิบเอ็ด เห็นบ่ อ่าถ้าจะกดย้อนมาเนาะ อ่าในคลิปนี้เราจะมา bypass เนาะแต่ว่าเราจะมาลองเลือกใส่ฟังก์ชัน Smart Screen Smart Lock เนาะคลิกเข้าไป มันจะพาอ่าคลิกยอมรับเปิดอีกรอบเนาะเปิดมัน อ่าคลิกเปิดสวิตช์ตัวนี้ นี่ มันจะเปิดมาหน้านี้มันให้เราตั้งรหัสผ่านเนาะให้ท่านผู้ชมมาเลือกคำว่า use เอ่อ อย่างตัวนี้แบบเขาจะใส่แบบฟังก์ชันอื่นเนาะคลิกเขาจะเลือกแบบ pattern เนาะถ้าว่าเลือกรหัสผ่านสุดท้ายมันจะบ่ผ่าน อย่างงงนะรหัสผ่านแต่บ่ผ่านหมายถึงเขาถ้าว่าเขาเลือกแบบรูปแบบรหัสผ่านเวลาตั้งไปแล้วมันจะเวลาเขากลับไปปลดล็อกมันจะบ่ผ่านนะนะเนาะฉะนั้นให้เราเลือกมันเป็นแบบวาดมาในหน้านี้เนาะเข้าใจที่ ย้อนอีกครั้งเนาะเดี๋ยวงงเนาะ คลิก Screen Smart Lock คลิกเปิดเนาะ Open มาเปิดสวิตช์ มาในนี้มันจะให้เราตั้งรหัสเนาะมันบ่มีตัววาดให้เรามาเลือกตัวนี้เนาะตัวคำสั่งนี้คลิกเข้าไป เลือกแบบ pattern หรือว่าแบบวาดเอา มาในนี้เขาวาดตัวยังก็ได้เนาะ วาดเนาะแบบตั้งรหัสนะเอา L ยืนยัน verify L อีกทีหนึ่ง รอมันยืนยันนะผ่านนะคลิก skip ผ่านแล้วนะหลังจากนั้นมันผ่านแบบนี้เนาะจะลองเอา ถ้ามันขึ้นมาให้เราคลิก skip คือคือผ่านนะ อาจจะลองกดมาเลยแบบนี้เนาะ กดมาหน้าแรกมันหน้ามันติดล็อกเน็กไปใหม่เนาะ เน็กไปเนาะ เน็กไปอ่ะเน็กไปอีกรอบ กีนี้มันถาม Gmail เอาลองเบิ่ง รอแบบนี้ คลิก Don't copy มาอีกรอบ นี่มาในหน้านี้มันจะถามรหัสที่เราเราวาดกี่นี่เนาะรหัสวาดออกไป รอมันยืนยันมันจะช้านิดนึง มาที่ Gmail บ่มันผ่านตัวนี้ไปมันจะมีให้ขามได้ เฮ้ยบ่ผ่านตัวนี้บ่ผ่านเนาะ บ่ได้เนาะของเฮานี่บ่ได้แบบนี้บ่ได้เฮาลีลีเครื่องมาแล้วก็กดเข้ามาก็บ่ได้เนาะถ้าว่ามันยังบ่ได้วิธีนี้เนาะย้อนมาอีกย้อนมาอีกบาทหนึ่ง ไปที่หน้า Wi-Fi เหมือนเดิมเนาะหรือว่าเข้า Google เหมือนเดิมเนาะ อ่าบัดนี้เราจะลองเลือกแบบ Wi-Fi เบิ่งเนาะ เหมือนกันนั่นล่ะเนาะหลักการเหมือนกันอ้าวก็บ่ไป หา Wi-Fi เนาะมาในนี่ เลื่อน Add Network เนาะ คลิกตามที่เราบอกกี้นี้เนาะคลิกเปิดใหม่แต่อันนี้เราเปิดแล้วเนาะคลิก allow ไป เรามันเด้งมาหน้า Gboard หรือว่า Google Keyboard นี่คลิกตัวนี้เนาะ Permission เนาะคลิกค้นหา พิมพ์คำว่า setting ก็ได้เนาะหรือว่า reset ก็ได้อะ reset มันง่ายสุดก็คือล้างเครื่องเนาะ reset นี่ reset เห็นบ่ factory reset ตัวใดก็ได้เนาะเลือกตัวลุ่มนี้ all user data คลิกเข้ามาในนี้มันจะมี reset เราเลือกคำว่า reset all data เนาะล้างข้อมูลทั้งหมดเลยอีกรอบ ใส่รหัสที่เราตั้งที่นี่ คลิก erase data หรือว่า reset หรือว่า erase data เนาะอีกรอบ รอรอมันล้างวันนี้มันจะล้างเครื่องอีกรอบเนาะมันจะล้างในในฐานะแบบว่าล้างผ่านทางในเนาะวันนี้ก็มีแต่รอมันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งอาจจะประมาณจาก สามสี่ นาทีเนาะรออย่างเดียวอาจจะข้ามไปตอนมันใกล้สำเร็จเลยเนาะอ่ามาแล้วเนาะหลังจากรีเซ็ตเครื่องมาแล้วอ่ะลองเบิ่งเลือกภาษาอังกฤษเหมือนเดิม next ไปเลยเนาะคลิกไปเนาะข้ามได้บ่นะ Wi-Fi ยังข้ามได้บ่นี่ข้ามได้บ่ข้ามได้แสดงว่าบ่ติดเนาะข้ามหน้า Wi-Fi ได้แสดงว่าบ่ติดรอแป๊บนึงนี่เห็นบ่ผ่านเนาะนี่เห็นบ่ผ่าน later ไปคลิก uh, later next later รอคลิก uh get start เนาะนี่ผ่านเห็นบ่มาเบิ่งบัดนี้รอแป๊บนึงมันทำงานก่อนหึอ่าผ่านแล้วเนาะ